เป็นตังหักสิพ่อ มองลาน้อยก็มู วันนี้เลยจากอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีไกลเหลือเกินเลย จบอีก ขอบคุณยี่สิบบาทก็แล้วกันครับ พ่อค้าเราหงวันนี้ พ่อค้ารีสอร์ทว่ามือคีย์บอร์ดว่า เออพ่อพ่อเขายังเก็บไปสักวันหนึ่งพ่อสักวันนั้นเลยเนาะ ชีวิตของต้องสบานสลา ของคนตาตาตาและที่ทานของมาแสดงเรือต่อพาต้องการตั้งความสนใจเอาพี่น้องไทยอีกเรื่องอะไร เรื่องไม่ฟังไปก่อนเด้อแม่หมอลำก่อนดีขอให้มอนละไอ น้องแพ้ไอ แต่ไอตั้งไอต่อขอคำได้ดังไปเข้าไปคอยฟังเอาไป แฟนทุกท่านเมืองไทย แฟนทุกท่านเมืองไทยที่ให้กำลังใจกันอย่างนั้นนะ ไปฟ้าขอข้ามขอเข้ามา ไปฟ้าขอข้ามขอเข้ามาเจ้ากำลังตาพูดไปใจ ข่าวดีให้รีบไปหานะครับมีข่าวดีให้รีบไปหาน้องคำนั้นนะที่บ้านพันใจ ก็คือกับยากมือขากันยังไง พวกเรา ที่เป็นกันยังไงเชิญติดต่อไปทุกคนรู้ดี ที่งานอายุหายกันถึงอนาคตแต่อาผมไม่ได้อทุนยากเยาก ไอ้ป่าใส่งานและเดินตัด ออกมากันเทเรียต่อไป บัดหา มี ห้องอาดาน ทุกแรงชีแรงใจขอบคุณกันแล้วกันครับอยู่ดีแง่อยู่แดงนี้สุขีสุขังนี่ก็ตั้งใจหลายๆสุขีสุขังสุขลังและก็สุขาโด ขอให้พี่ด้านหน้าไปอยู่ดีแล้วก็มีแหงกันแล้วกันนะ ขอบคุณยี่สิบบาทเก้าเก้ากันแล้วกันครับจงไว้กับนักผมก็ซื้อเลยแล้วอ่ะ ลำสิ่งลำยาวสั้นๆพอสังเกตร้องแอลน้องนั่งหางเคียงร้องแอลพี่เจ้าภาพร้องแอลคุณพี่หมอลำคนสวย ผู้สาวสวยจากจังหวัดศรีสะเกษสาวเมืองศรีเขตหีไม่มีเกียร์ว่างนี่ มาถิ่นฐานสุรินทร์สุรินทร์ถิ่นโคยใหญ่ไหมสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ออกมาถิ่นเนาะ ทับสนได้หลายจังหวัดพูด เอาใส่กันที่ไหนเนาะ สวยๆผู้ใดยิ้มงามไปเดี๋ยวพระหักหัวตำรวจตีขอละพุ่มเมื่อ ถ้าตัวเบาไปหัวตะดิเป็นผู้ชาย เอ๊ะ สู่เขาอาจารย์ธีรพรนี่ เห็นได้แห้งเลยอาจารย์มันหนีไม่ตามมันเกิดน้ำมันสองร้อยเฮ้า อะ คือพ่อแหลมมาโลกผมว่าสั้นนะปีสามแปดสี่ศูนย์ เอ๊ะ สารฝันการดนตรี รวมด้วยช่วยกันวันนี้เครื่องเสียงดังดีเวทีลอยราคาเนี่ยคอนไว้ลูกตลอดกันคณะโลมิปิก เก็บ เย้ เห็นได้แห้งรถใหญ่ เราแห้งเองเราค่อยเจ็บอี ข้าวดึกว่าพ่อปานีพี่น้องเอ๋ย เขามีตั้งแต่รายการนำเสนอเขาเริ่มมาบอกว่าเจ้าใส่ลำสิ่งลำยาวสื่อสารประเพณี ศิลปะภาคอีสานบ้านของเขา หมอลำทางอุบลราชธานีมาพอหมอลำทางศรีสะเกษกันเองคนบอกเกรงใจกัน เบิ่งเรียงหมอลำไฟหายสักวันมานี่ ฟาดฟาดมานี่ฟาดสูงสูงเรื่องมันสติคุยไข่ได้ไงนะ ท่านขึ้นมามันนี่เบิร์ดพี่กันน้องเนี่ยก็ที่บอกเจ้าไว้ก่อนซะเนี่ย ทำคือหีรางวัลกลางเก็บไข่น้องสิได้ อืมอย่ามาล่อผมนะถ้าผมซาได้นี่ผมไม่คืนนะเย้ มือจำมือสาวสวยลูกสาว มาซื้ออย่างกับว่าอีโฟกัน อีโฟกันต้องพออีฟุกซี่บ้างกันเถอะเย้ ไม่กูจะถอดชุดนี่เนี่ย เข่งทักกระดอกกันเนี่ยชุดฟรีนี่กันไร เสียงกีตาร์หวานหวาน เดี๋ยวบังนาก่อนเออ มันซ่อนนักดนตรีไม่ได้พูดหน้าตาดีดีหมอลำไม่ค่อยได้เกิดปานไหนหรอก ส่วนมากขันผู้สาวสมัยอ่านที่ได้นักดนตรีซะเนี่ย อย่าเอานักดนตรีเดี๋ยวมันหลายใจเนื้อ เอาหมอลำดีกว่า ว่าจะไหนผู้สาวสวยเป็นซี่เหงาเหงา คุณพี่เจ้าภาพอยู่ใส่น้อง โอ้ยมาเหงาเป็นแต่หิวเราเจ้าภาพทีนี้เปล่าได้เลยร้านค้าสิปิดก่อนเนี่ย แต่ถ้าเขาเห็นเงาค่อยจะของมาเสียว่าขยอกทีนี้ เอาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายยกเข้าไปหิลุยโลก ขันมาทางนี้ฟังล่ำบอกให้หูเรื่องปันไหน มันฟังแต่ลงคกคุย ไอ้มือนี่ก็หลายคุยอยู่ เตรียมตัว อาอาอาเดอาเดอาดงตั้งบ่อาเจ้าปดีเตอร์เดือดอนเพราะเราเอาเอาเอาอาอาพอมาเด้อมาแล้วเอายาเอายาเอายาอูอูนพอเพียงของอีอีอียาอีอีโยเดนังอีอีเดนังอีอาเตอร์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 เอาหนึ่งสองสามสี่ดูสี่ห้าเจ็ด ไปยังไงนะคุณตีไป เตอร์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  เออสูนไปกินข้าวแรงตีเห็นว่ามาซากอะไรเจ้าภาพมือนี่อาหารการอยากการกินขอบคุณทีมงานแม่ครัวก็แล้วกันนะครับวิตาเนียลแสบๆอาจารย์นักดนตรีบอกว่าอยากดมดากแม่ครัวมากเลย เป็นจังไหนมือนี่สมค่าตั๋วบอ ค่าตั๋วสองร้อยห้าสิบเดินทางมาจากอำเภอเมืองสามสิบนี่นี่ สาวหางเครื่อง ร้อยกว่ากิโล พอสนั้นแล้วมือนี้ได้สมค่าตัวเด้อตูมีเด้อถุงน่องบ่ขาดมือนี่บ่จ่ายค่าตัวอาจารย์สิริพรว่า อีหยังก่อซื้อว่าจะได้ก่อน เจมะ อืมสุราษฎร์ธานีแตกแกนย้อนเจมะ บ่ได้ผัวฝรั่งได้ผัวพม่าเมื่อแม่มึงทราบต่างชาติมา ก็กันกับว่ารู้เรื่อง ตูมี่ วันนี้ค่าตัวกี่บาทเต็มแห้งเอาไปหาร้อยเราคอยเอาไปสองร้อยห้าสิบมานี่ กูว่ามุมสงกรานต์มาเนาะเมมาเนี่ย ใครอยู่เดี๋ยวได้กินเขาไม่อยู่เข้าแล้วกันได้เข้าน้ำมูอยู่ เออเตรียมตัวเด้อ เฮ้ย หันหน้าเบิ้งหันหน้าแล้วบ่อืม คันบ่ได้เอาเอาหัวหน้าทีมดีกว่ามือนี่ ฮะ อีห่าตายจะกูแต่ของหลวง เข้มเนี่ย เดนอดอนเอียปัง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 ดอกได้นังเอเดชาดังเองาปังปังอาปังปังแก่หอลงไปแก่หอลงไปอาได้หอเดือดเด้อนี่เดือดเด้ออำเดือดเด้อดังยกไปสักยกน้องน้องน้อง ไอ้ไอ้ไอ้ ตายได้ตายเสียนี่ บักฮาค่อยเสีย น้องโตมี่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เอา วันนี้ฮอดหกทุ่มอยู่ฟุก คือเฝ้าเถอะนี่ โอ้ ผัวกับเมียเพิ่นมาน้ำกันอยู่นี่ เฮ้ยกูก็อยากมีงานเราอย่างนี้เซ็กอันแต่อาจารย์ฟุกกับอันไอ้สารฟันเถอะดิ ปล่อยปล่อยไม่แม่คอยได้ให้ ขอบคุณกันแล้วกันมือนี้ขอบคุณระบบแสงสีเสียงที่ทำให้ผีเป็นคนในค่ำคืนนี้นะครับ ธรรมดานี่กันพ่อเครื่องนี้เสียงก็แหบก็ดีได้นี่ เป็นแต่แรงเศร้าที่แห้งที่หมายอกหักที่ว่านี่ สู่ซอยกันสักวันมือนี้เวลาพอหลายฮอดตีห้า
ใส่แน่ไหมนั่นใส่เป็นแต่ผู้เดียวเลยพี่ อันเดี๋ยว มาจะใส่ก่อน มาจะใส่ก่อนห้าเครื่องนี่แม่
คุยกับกูหูเรื่องบ่เนาะบาดนี้ อ่า สิว่ากับมันจังไดล่ะแม่บาดนี้ อ่า อ่าอ่า อ่าไอ้ช่วงนั้นจะใช้ก็จบเอ้า
อาจารย์ ขอแบบรัวๆไฟซอดให้มันมึงจักบาท เอาแบบไฟซอดเด้อ อาจารย์ อ๋อ เฮ้ย ลบลบโสลบ โว้ยไฟซอดอีหลีเนี่ยแม่